สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องนะครับเลาะเป็นเลาะ channel รวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจนะครับ เมื่อนี้พาพี่น้องมาเลาะทางอำเภอโพไซนะครับ อำเภอโพไซจังหวัด อุบลราชธานีนะครับ เพราะว่า มื้ออื่นนะครับมื้ออื่นวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับ 2567 นะครับที่ ลานอเนกประสงค์หน้าเทศบาลตำบลโพไซอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีนะครับจะมีการ ประกวด ควายใหญ่นะครับมหกรรมประกวดควายใหญ่ควายงาม 3,000 โบกนะครับครั้งที่2นะครับก็เป็นการฉลองการครบรอบ 37 ปีของอำเภอโพไซนะครับ มี ควายงามนะครับ จากฟาร์มใหญ่ๆนะครับมา ให้พี่น้องได้ย่นโฉมกันนะครับได้เบิ่งนะครับได้เบิ่งควายใหญ่ควายงามนะครับ โดยเฉพาะมืออื่นนะครับก็มีการ ประกวดควายงามนำนะครับ 24 พฤศจิกายนนะครับ ที่ลานอเนกประสงค์หน้าเทศบาลตำบลโพไซอำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้นะครับก็ บรรยากาศในงานนะครับบรรยากาศในงานตอนนี้ก็เห็นหลายๆฟาร์มนะครับนำควายมาแล้วนะครับนี่ ตัวนี้นะครับบิ๊กเมืองไทยผมเคย ไปที่ฟาร์มแล้วนะ <laughs> นะครับบิ๊กเมืองไทยควายงามขามใหญ่นะครับ ใหญ่อีหลีนะครับบิ๊กเมืองไทยหลักงามอีหลีนำนะครับนี่เป็นพ่อพันธุ์โตดังเลยนะครับ บิ๊กเมืองไทยของเสี่ยชัยนะครับ สถิติ 12 สนามนะครับ 14 ถ้วยรางวัลนะครับรางวัลสูงสุดของบิ๊กเมืองไทยก็คือแกรนด์แชมป์โลกนะครับนี่นะครับนี่ มาเบิ่งนะครับ เอา ถ้วยรางวัลมาโชว์น้ำนะครับ เอาถ้วยรางวัลมาโชว์น้ำนะครับนี่นะครับนี่ ตอนนี้กำลังนอนพักผ่อน แบบสบายใจเลยนะครับนี่ บิ๊กเมืองไทยนะครับนี่ มาท่านเห็นเจ้าของพี่น้องนะครับนี่ <laughs> มาท่านเห็นเจ้าของพี่น้องนะครับเห็นแต่ ทีมงานเพลินเนาะนะครับบิ๊กเมืองไทยนะครับ ค่ายควายงามขามใหญ่นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ บรรยากาศในงานพี่น้องตอนนี้นะครับเต็นท์นี่หลายแห้งนะครับ เต็นท์หลายแห้งนะครับแล้วก็จริงๆควายก็น่าจะเข้ามาหลายแล้วนะครับมื้อนี้นะครับ แต่ว่าควายที่ อยู่ในเขตอุบลก็น่าจะเป็น มืออื่นนะครับ นี่พ่อพันธุ์นี่ ควายน้อยนะครับที่มารวมประกวดกันนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเห็น พี่น้องเฮาได้ เห็นพี่น้องเฮาให้ความสนใจนะครับตัวนี้นะครับเป็น ตัวใดเนาะนะครับโอ้งามงามนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใดเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งกันนะครับนี่ โอ้ขนาดควายยังมีพี่น้องเข้ามาขอถ่ายรูปนำ <laughs>
หมานละเจ้าบาดนี้แยกทีลูก
นี่ยอดสยามพี่น้องนะครับ ยอดสยามนะครับ ควายงามเมืองตลาดการพืชผลนะครับนี่ นี่เบิงพี่น้อง ควายก็ยังมีคนมาขอถ่ายรูปน้ำเด้อพี่น้องเด้อเป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์นะครับที่มาโชว์บ่มาโชว์หรือมาประกวด
ไปร้านพี่โทษทุกมืออยู่สองนึงอ่ะ อันบ่เห็นอยู่ฟาร์มกล้วยแต่บ่ได้เข้าหาได้เทื่อ บ่จักว่ามีควายงาม
บ่แน่ใจว่าเอามาโชว์หรือมาประกวดสวัสดีครับสวัสดีครับใส่นอกเจ้าของ สวัสดีครับมาประกวดหรือมาโชว์ สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ยอดสยาม
ค่ะ
ไอ้เขาทะลุโลกัน อันมาประกวดหรือมาโชว์
ว่าจะประกวดควายยักษ์
อ๋อมาประกวดควายยักษ์บ่
ค่ะ
อ๋อ
ปกติก็บ่ค่อยได้ลงสนามค่ะเพราะว่าเลี้ยงแบบพัฒนานะค่ะบ่แม่นว่าเลี้ยงบ่แม่นควายสายประกวดนะค่ะ
อาทิตย์ อ๋อ มาแม่นควายสายประกวด
ค่ะ
แต่ก็จะเอามาประกวดควายยักษ์
ค่ะเพราะว่าถ้าเป็นควายยักษ์ถ้าว่าเป็นควายงามอะนะ
บ่ บื้อเขาแม่
<laughs> เลี้ยงไว้พัฒน้า
โอ ยเขาคือมาคักมาแน่ถ้าพี่น้องเบิ่งเอา
ควายสายพัฒนาสำหรับเกษตรกรค่ะ
ควายใหญ่อีหลีนะครับนี่ ควายงามเมืองตะการพืชผลอยู่บ้านใด
กุศกรค่ะ
บ้านกุศกรอ๋อเขารับผสมให้พี่น้องนํ
ค่ะ ค่ะผสมจริง 4,000 บาทค่ะ
ผสมจริง 4,000 บาท
ค่ะน้ำเชื้อหลอดละ500
น้ำเชื่อเอามาอยู่บ่มื้อนี้
มื้อนี้มื้ออื่นสิเอามา
มื้ออื่นเอามาแม่นบ่อ๋อนี่เจ้ายอดสยามนะครับนี่
ค่ะ ค่ะ ฟาร์มอยู่ติดถนนใหญ่แล้วค่ะถนนตะการศรีเมืองใหม่แวะ
ฟาร์มติดถนนใหญ่เลยเนาะ
ค่ะ แวะเล่นแวะชมได้ค่ะ
กุศกรน่ะล่ะเนาะ
ค่ะก่อนฮอดสี่แยกกุศกรเลยอยู่ซ้ายมือ
ไปถามหาเอา ครับครับ
ค่ะ
ผสมโต 4,000 บาท
ค่ะรับประกันค่ะ
การรับประกัน จนท้องนั่นล่ะเนาะ
จนติดเลย
พี่น้องสนใจก็
081
081พี่น้อง
878 1631
87 081
878
878
1631
1631เนาะ
ป๋าเต็กค่ะ
ป๋าเต็กเนาะ
ค่ะ
ตัวแรกพี่น้องนะครับหลังจากที่เบิ่งบิ๊กเมืองไทยแล้วนะครับตัวที่2เนี่ยเป็นควายยักษ์นะครับยอดสยามนะครับเอา กุศกรบ้านเฮาตลาการพืชผลนะครับ
ค่ะ
รับผสมจริงตัวละ 4,000 บาทน้ำเชื้อก็มี
ค่ะ ค่ะมีจำหน่ายค่ะ
แต่ต้องเป็นมืออื่นมือประกวดเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ที่ให้ความ หูเนาะนะครับให้รายละเอียดต่างๆเอาบัดตอนนี้ ควายแคะก็มีพี่น้อง <laughs> คือขากแต่ควายแคะนะครับนี่ <laughs> ควายแคะนะครับนี่ โอ้ยน้องข้าวตังขาหมู น้องข้าวตังข้าวตังนะครับ ข้าวตังเดินทางมาไก่ด้วยนี่นะครับนี่ โอ้ควายแคะพี่น้อง นะครับ ก็ถือว่าเป็น ปีที่2เนาะของ อำเภอโพไซนะครับที่มีการจัดการประกวดนะครับควายงามควายใหญ่นะครับก็ถือว่าเป็นการ ส่งเสริมให้พี่น้องเฮานะครับได้ เลี้ยงควายงามนะครับได้เลี้ยงควายใหญ่เพื่อเพิ่มมูลค่านะครับของควายพี่น้องที่เลี้ยงอยู่ในคอกในบ้านนะครับหรือท่านที่มักแบบนี้นะครับนี่ ควายแคะนะครับนี่นะครับ นี่คือน้องข้าวตัง นะครับโอ้ น้องข้าวตังเดินทางมาจากไหน ประจวบโอ้โหไกลเลย มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เอา มาถึงเมื่อวานโอ้ งานเดียวนี่ประมาณ 4-5 มือพี่น้องนะครับนี่ ประจวบปราณบุรี ตัวนี้มีน้ำเชื้อไหม มีน้ำเชื้ออ้าวติดไม้หน่อย ติดไม้หน่อยติดไม้หน่อยอ้าวติดไม้เลยลูก นี่ซุปตาควายแคะรูปหล่อ ค่าตัว20 ล้านบอกป้าพี่น้อง เดินทางมาจากปราณบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์นะครับนี่ นะครับ ควายแคะ นะครับ มีน้ำเชื้อ
มีครับ
ชุดละหลอดละ
หลอดละ1,000ครับชุดละ10,000 12 หลอด
12 หลอด 10,000แต่ว่าถ้าเป็นหลอดหลอดละพัน
ครับ ครับ
เฮ้ยมันแพงกว่าควายธรรมดาหรือเปล่า
อันนี้เป็นน้ำ
<laughs> ใช่ไหม
อันนี้เป็นน้ำเชื้อที่เขาไม่ได้ตั้งราคาเองครับมีคนมาขอซื้อ
เหรอ โอ้มีคนขอซื้อแต่ถ้าเอามาถ้าอยากได้ก็เรามีก็มีแบ่งใช่ไหม
ครับ ครับอยู่ตรง
อ๋อมีแบ่งอยู่เอาน้ำเชื้อมาด้วยนี่มาจากปราณบุรีมั้งแต่เมื่อวาน
ใช่ครับ
โอ้นี่ แล้วได้มาประกวดไหมเขามีประกวดควายแคะหรือเปล่าเอามาโชว์ใช่ไหมแล้วพวกนั้นล่ะ
เอามาโชว์เฉย เป็นข้อของคนโน้นครับ
อ๋อไม่ใช่ของเราใช่ไหมของเรามาตัวเดียวใช่ไหม
ครับ ครับตัวนี้ครับ
อ๋อนี่มีเฟซด้วย เฟซบุ๊กขวัญใจควายงามปราณบุรีเนาะ
ใช่ครับ
นี่เจ้าข้าวตังขาหมู ทำไมถึงชื่อข้าวตัง
ก็เป็นเขามันเป็นตระกูลข้าวครับ <laughs> พ่อเขาชื่อข้าวเหนียว
อ๋อพ่อชื่อข้าวเหนียว
แม่ก็ชื่อผัดไทยครับ
แม่ชื่อผัดไทย ออกมาเป็นข้าวตัง
ครับ
เขาพ่อเขาเป็นควายแคะเหรอ
ใช่ครับเป็นควายแคะเป็นเผือกครับแม่เผือกแม่ก็แคะครับ
แม่ล่ะ แม่ก็แคะแต่พ่อเป็นควายแคะเผือก
ใช่ครับ
นี่กี่ปีแล้วนี่
3 ปี 7 เดือนครับ
3 ปี 7 เดือนอันนี้เรา มันเป็นลูกเกิดกับคอกเราหรือเราซื้อมา
เกิดจากคอกครับ
เกิดจากคอกเลยใช่ไหมโอ้โห
ครับ
ป้าที่น้องมีคนมาให้จริงๆเหรอ20 ล้าน
ใช่ครับ
โอ้โห ขามันดูมันก็เป็นควายสวยงามเนาะ
ใช่ครับ
เออเป็นควายสวย
น้องเป็นควายยักยอกส่วน
เหรอ
ครับ
ลักษณะเด่นก็คืออะไรบ้างนี่
<laughs> ขาน้องจะใหญ่กว่าควายปกติครับแล้วก็ หัวน้องจะเป็นควายยักษ์ครับตูดน้องจะเป็นฮิปโปครับ
อ๋อตูดฮิปโป
ขาน้องจะเป็นขาหมู
โอ้ขาเป็นขาหมู โอ้ ลักษณะเด่นพี่น้องเบิงหัวเบิงหน้าพี่น้องปัตตานี
3 ปี 7เดือน 3 ปี 7 เดือน
เขาใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
โอ้ เอามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่อยากเบิ่งนะครับนี่มาจากป่านบุรีเด้อพี่น้อง ไม่ให้พี่น้องชาวอุบลได้เบิ่งนะครับพี่น้องชาวอำนาจเจริญมุกดาหารใกล้ๆนะครับมาเบิ่งกันได้มืออื่นนะครับ
สวัสดีอ่ะสวัสดี
ลานอเนกประสงค์เทศบาลตำบลโพไซแน่
ดี ดี ฮะ
เอ้าสวัสดีก็เป็นโอ้
ขึ้นมา
ฝึกเขา โอ้นี่พี่น้องเบิ่ง แล้วแบบนี้ถ้าเอาน้ำเชื้อไปผสมควายใหญ่เนี่ยมีโอกาสได้ควายแคระไหม
ตัวล่าสุดนี่ผสมแม่130ครับออกมา46เซน
ออกมาเหรอ
เป็นลูกเผือกครับ46เซน
<laughs> ลูกเผือกด้วยได้ปู เขาเนาะเพราะปูเขาเผือกเนาะอ๋อ
ใช่ครับ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเป็นตาฮักอีหลีนะครับนี่ฝึกได้สอนได้นะครับนี่เอาผู้ใดอยากเห็นตัวจริงเด้อนะครับอยากเห็นตัวจริงข้าวตังขาหมูมืออื่นมาเบิ่งเอานะครับ ลานอเนกประสงค์เทศบาลโพไซเด้อนะครับนี่ ก็อยู่ถึงพรุ่งนี้เสร็จงานก็กลับใช่ไหม
อยู่จนเลิกงานเลย
อยู่จนเลิกงานขอบคุณมากๆนะครับนี่ มาจากประจวบนะครับมาให้พี่น้องชาวอุบลได้เบิ่งกัน อันนี้กับควายแคะนะครับนี่ พาพี่น้องมาเบิ่งควายแคะพี่น้อง แคละแคละครับนี่ เบิ่งเบิ่ง <laughs> เห็นสองตัวแล้วพี่น้องนะครับนี่ เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งยอดสยามยืนนะจังหน่อยพี่น้อง เมื่อกี้ยอดสยามนอนอยู่นะครับ เบิ่งความใหญ่ของยอดสยามพี่น้อง ป๊าด เขางามแห้งพี่น้อง ใหญ่งามขาน่ะนะ พี่น้องให้ความสนใจหลายเลยนะครับนี่นะครับ ยอดสยามนะครับควายงามควายยักษ์นะครับเป็นควายใหญ่ เป็นควายใหญ่นะครับพี่น้องนะครับนี่ อยู่กุศกรเด้ออยู่บ้านกุศกรนะครับอำเภอตะการ เป็นควายยักษ์นะครับยักษ์ใหญ่เบิ่งเขาแม่4 ปีได้นี่ <laughs> 4 ปี <laughs> ผู้ใดอยากได้ใหญ่ๆเอาแม่ไปสมเอาเด้อ ค่าสม 4,000 นึงนะครับ
เมียเจ้าของกล้วยไงมาจากไหนคุณ
แม่นบ่โอ้ครับ โอ้ ใหญ่ยักษ์อีหลีเนาะตัวนี้เนาะป่าเนาะครับนี่อยู่กุศกรเนาะเอาผู้ใดอยากสมขนไปขนไปพี่น้อง นะครับเป็นครั้งที่2นะครับของการประกวดควายงามควายใหญ่นะครับของโพไซเด้อพี่น้องเด้อนะครับกับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ช่วงก่อนวันประกวดมือนึงนะครับ มื้อนี้ก็มีการนำเข้ามา หลายตัวหลายฟาร์มหลายพ่อพันธุ์แล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาจากโตกับสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับนี่ ตัวนี้เจ้าเอ้าไปไหนล่ะว่าท่านมาตัวนี้ อุบลไอรินฟาร์มนะครับนี่ ไหนล่ะมนแคนอยู่ไหน อ๋อไปเปลี่ยนเพลาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวสิกลับมาเบิ่งมนแคนควายมาหลายแล้วพี่น้องควายมาหลายแล้วนะครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกรอบนะครับนี่ เดี๋ยวสิมาเจาะไปไล่โตเลยพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งตัวนี้ เป็นควายน้อยนะครับ ตัวนี้เป็นควายน้อยนะครับ จะประมาณเท่าไหร่นี่ปีครึ่งได้ไหมนี่ ปีครึ่งได้บ่ครับนี่ อายุหลายปานไหน ปีนึงว่ะโอ้ปีนึงใหญ่ ลูกตัวไหน ลูกเก้าเจริญอยู่ใสครับนี่ฟาร์ม
อยู่โพไซนี่ล่ะค่ะ
อ๋ออยู่โพไซ <laughs> โพไซกับมีควายงามเหมือนกันนะพี่น้องเด้อ เป็นปีที่2แล้วเนาะปีนี้เนาะ ปีที่แล้วได้มาบ่
มาอยู่ค่ะแต่ว่าบ่ได้เอากล้วยมานำเพิ่งเอามาปีแรกค่ะ
โอ้ <laughs> มาแม่นมาเบิ่งงานปีแล้วก็เลยไปเลี้ยงควายเลยบอก <laughs> นี่ลูกเก้าเจริญเนาะจากโพไซพี่น้องนะครับอายุปีนึงพอดีนะครับ1 ขวบนะครับนี่ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศก่อนการประกวดควายงามควายใหญ่นะครับของอำเภอโพไซครั้งที่2นะครับ23 24 พฤศจิกายนนะครับเมื่อนี้23นะครับการนำ เป็นการนำควายนำพ่อพันธุ์เข้ามานะครับเมื่ออื่นก็เป็นงานประกวดเมื่ออื่นผม บ่แน่ใจว่าสิได้มาบ่นะครับ บ่แน่ใจว่าสิได้ มา เก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งบ่คันมากก็อาจสิมาแต่เช้านะครับเพราะว่าตอนบ่ายมีงานนะครับ ยงอักษรนะครับโพตากอำเภอเมืองจังหวัด นครพนมเจ้าหนึ่งนครนะครับนี่ หนึ่งนครนะครับของ ยงอักษรฟาร์มนะครับมาจากนครพนมเลยนะครับพี่น้อง นะครับนี่ อู้ใหญ่แห้ง นะครับนี่ โอ้ย ก็เป็น พ่อพันธุ์ใหญ่ยักษ์อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ เบิ่งควายงามนะครับเบิ่งควายใหญ่นะครับ เบิ่งบรรยากาศก่อนงานประกวดมืออื่นนะครับที่อำเภอโพไซ นะครับหน้าลานอเนกประสงค์อำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่ เป็นจังไดพี่น้องได้เห็นตัวจริง นะครับคันอยากเห็นตัวจริงๆนะครับจังมาเบิ่งมืออื่นเด้อนะครับนี่เบิ่งขาไหมพี่น้อง เบิ่งขาเบิ่งกีบเท้าไหม เบิ่งเขานะครับเบิ่งหน้า กำลังทยอยเข้ามาหลายเลยนะครับพี่น้องนะครับ หนึ่งนครนะครับจากนครพนมนะครับนี่ ตัวใดล่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีก นะครับนี่ตัวใดมาฮอดแล้วนะครับนี่ ตัวใดนี่ตัวใดนี่ อุ้ย ใหญ่ยาวไหม ใหญ่ยาวยักษ์พี่น้องนะครับนี่ มันแม่นควายโพไส้บ่ตัวนี้ แม่นบ่แม่นสร้างฝันบ่นี่ แม่นบ่แม่นควายโพไส้บ่นี่ตัวนี้ ใส่ราชของเพิ่น กำลัง เปลี่ยนเข้าวะนั่น ใหญ่ใหญ่งาม แม่นบ่แม่นควายโพไส้บ่ตัวนี้ แม่นสร้างฝันบ่นี่โอ้ยตัวจริงพี่น้องงามแม่ เบิ่งติล่ะ สร้างฝัน สร้างฝันโพไส้นะครับพี่น้อง ไป ตูดก็งามพี่น้องเบิ่งติล่ะ สร้างฝัน ของโพไส้นะครับนี่ พืด พาพี่น้องมาเบิ่งควายงามควายยักษ์พี่น้อง นะครับนี่แม่นี่หลีสร้างฝันเต้นอยู่นี่อนันตชัยฟาร์มพี่น้อง จักปีแล้ว จักปีแล้วครับนี่4 ปีกว่า
สายประกวดมันก็มันสายเสื่องเว้ย อ้วนเขาก็ไปบ่ได้
มนแคนมาท่านเอาลง มันเปลี่ยนเข้าใหม่ตัวมนแคนมาท่านได้ถ่ายคลิปกันเลยเดี๋ยวไปถ่ายคลิปมนแคนอีกรอบนึงนะครับนี่ มา สร้างฝันสร้างฝัน อนันตชัยของโพไส้เลยเจ้าถิ่นพี่น้องเจ้าถิ่นนะครับนี่ ก็เป็นการเตรียมความเรียบร้อยนะครับเพื่องานมืออื่นนะครับ ยักษ์ใหญ่แห่งโพไซนะครับนี่นะครับนี่ สร้างฝันยักษ์ใหญ่แห่งโพไซ เจ้าสร้างฝันน้ำกันบอ <laughs> เจ้าสร้างฝันน้ำกันบออยากสร้างฝันก็ขนไป สมจริงจักบาท ผมจริง 3,000 เอ้ยควายบักงามบักใหญ่ สมจริง 3,000 มาสั้น ใส่ละเดี๋ยว สร้างฝัน นี่เดนี่เดสร้างฝันสมจริง 3,000 บาทพี่น้องนะครับนี่ นี่ก็ควายแคละควายแคละ
ควายน้อยนี่ก็แม่นเด้อครับนี่
แคะบ่
แค่ครับผม
แคะ
แค่แบบจับได้เลยบ่แม่นว่าแค่แล่นหนีเลยครับ
แคะ ควายแคะบ่แม่น
เอาสวัสดีเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ
นั่นน่ะ โอ
โช้ว์บังโชว์บังเร็วสวัสดีครับเร็ว
นี่น่ะ
สวัสดีครับ ควายแคะแสนรู้
ควายแคละแสนรู้นะครับนี่
ครับ อันนี้2 ปีเลยนะครับสูง85
โชค
เซนครับผม
โชคธ
โชคธนวัฒน์ฟาร์มครับผมอยู่เราเสือโก้ครับผม
นวัฒน์ฟาร์มอยู่ข้างๆ อยู่ข้างๆวัด
วัดโนนจาหอมครับวัดป่าโนนจาหอม
โน่นจาหอม อ๋ออยู่เมื่อนั้นว่าสิแวะเข้าไป
ครับผมนั่นแหละนั่นแหละพ่อผมแหละครับเนี่ย
เมื่อ อ๋อครับอยู่ข้างเฮือนแม่ม่น
ครับผม
อ๋อนี่บอกเจ้าของ
ครับผม
พอดี พ่อผองบอกให้ไปอยู่
อ๋อครับผมครับ
แต่ว่าไปนั่น ย่านมามีคนก็เลยบ่ได้
ครับ
แวะไปบ้านแม่ม่นเมื่อนั้น
นี่แหละครับนี่มีพอพันธุ์พอ
โอ้นี่บ่
ครับผม
สัมพ่อบ่เห็นควายใหญ่ดอกอยู่ในควาย
ผมบ่นิยมของใหญ่ผมนิยมแต่ของน้อย
โอ้
เลี้ยงง่ายกินกับบ่หลายครับผม้
นี่ โอ เอาเลี้ยงโชว์บ่หรือจังได
กพัฒนาสายพันธุ์ไปขายนี่แหละครับผม
โอ้พัฒนาสายพันธุ์ไว้ขาย
ต่อยอดไปเรื่อยๆครับผมแต่ว่า ชุดนี้บ่ได้ขายนะครับ
บ่
ครับ
แล้วเฮารับผสมอยู่บ่นี่
รับผสมครับผม
แม่นบ่จักบาท
2,500 บาทครับรับประกัน3 เทื่อครับผม
รับผสม 2,500 บาท
ครับผม
ผู้ใดอยากได้ควายแคะเด้อ
ครับ
เอาไปที่โชคธนวัฒน์ฟาร์ม
ครับบ้านโพนเมืองตำบลโพนเมืองครับ
บ้านพ้นเมืองข้างวัดโน่นจะหอม
ครับผม
นี่เบอร์โทรเด้ ครับ ครับ
064-445-3544
อ้าวนี่
ชื่อง่ายๆครับผมมีแต่
ชื่อง่ายๆ
4ครับ มา3จะถาม4มา3จะถาม 4
เป็นน้ำเจ้าของ เป็นน้ำเจ้าของควายดอก มักแต่เลขสี่
ครับผม
ก็เป็นควายของอุบลอีกคอกหนึ่งพี่น้องนะครับนี่
นี่ครับพ่อท่าน จังโก้
ชื่ออะไรนะ
เจ้าจังโก้ครับผม
เจ้าจังโก้อ๋อนี่เมื่อนั้นผ่านไปว่าสแวะก็บ่ได้แวะกันพี่น้องนี่
บ่ทันได้มีหลอดอยู่
จังโก้จังโก้
สมจริงครับผม 2,500 บาทครับผม
สมจริง 2,500 เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมัก ควายสวยงามนะครับควายแคระนะครับนี่3
รับประกัน3 ครั้งครับผม
ครั้งรับประกัน3 ครั้งนะครับนี่
ครับผม
ป้าดนี่
จุดเด่นคือลำตัวครับลำตัวยาวครับ
ยาวแมน
ลำตัวยาวแล้วก็ความสูงสูงแค่1 เมตร 3 เซนครับ
สูงเมตร 3 เส้น
อายุ 5 ปี5 ปี 8 เดือน
นี่บ่5 ปีกว่าแล้วบ่ป้าด
5 ปี 8 เดือน ฮะ บ่ได้ขาย
โอ
โอ้ตัว้นี้เขาให้ไป200,000ครับผม
อู้น่ะนะตัวน้อยๆก็ 200,000มาซ่าน
ตัวน้อยเพิ่นให้ไว้แต่ว่าบ่ได้ขายครับ
บ่
ตัวนี้เพิ่นก็ให้ล้านหนึงแต่ว่าบ่ได้ขายครับผม
ป้า ดพี่น้อง
ผมเอาไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์ครับผม
เมืองที่ละ
อยู่บ้าน มี 8 ตัวครับ
เอาไม่สิ สาวคุยน้อยไปใส่
กินบ่หลายครับปลารุ่นนี้
เออ
ครับ ตัวแม่ครับผม
ซื้อมาบ่ลูกมันนี่
ไอซื้อมาคนละข้อครับ ซื้อมาพอแพงนะครับป่าซื้อมา 50,000แต่ว่าเขาให้ละ200,000อยู่
นั่น
ใจว่าได้บ่
ไปได้อันกล้วยแคะเผือกมาตั้งแต่เลี้ยงกล้วยยังไง
ครับ
ผมมีวาสนาเลยเดียวมันหมอทะลุเดียวเขาจองล่วงหน้าข้ามปีแล้วข้ามปีแล้ว
โอ้ อืม
เขากับว่า แล้วราคาเท่าไหร่ตั้งไว้ขั้นต่ำ200,000แล้วสมัยก่อนผมมาแล้วกันหมด มาเนี่ยอาศัยหมอต้นให้ผสมบ่ได้จักเทื่อกับผมก็แล้วบ่ได้กล้วยเผือกกัน แคะจักเทื่อนะ
ก็เลยว่า
ซื้อแพงหลายก็บ่ได้ซื้อเขาอาศัยมาพวกกันนี่สินะสมให้กัน
เออ ครับ
มันเราบ่ได้นะครับ
นี่หาอีหลีบ่นี่หาอีหลีบ่นี่
ก็เลยมาเลี้ยง แต่กล้วยยักษ์ที่หนึ่งกล้วยใหญ่
โอ้อยากได้ควายแคะนำบ่นี่
ตะกี้นะครับเริ่ม
โอ้ตะกี้แม่นบ่
ตะกี้หลายปีแล้วฮะที่หัก้
โอ ครับครับ
เมื่อสันผมก็มีกล้วยแค่ผมห้องก็หมอสราวุธหมดแล้ว
อืมครับครับครับโอ้นี่ครับนี่
คือหลักไปนะครับ
มันมีเด็กๆอยู่คอกแต่ว่า
คือป๋าเจ้าของยอดสยาม
บ่เอามาอย่างมันวุ่นวาย
แม่นบ่
ใช่ครับ
เจ้าของยอดสยามแม่นบ่
ครับผม
นี่นะครับป๋า ชื่อ
บ่พออันแก
ป๋าเต็กเนาะป๋าเต็ก
ป๋าเต็ก
ป๋าเต็ก มาถามเบิ่งควายแคะ ราคาก็บ่ได้กันอีก
เลยเล่าให้ฟังว่าเจ้าของเคยอยากได้อยู่
<laughs> บรรยากาศความมวลนะครับพี่น้องของอาชาวควายนะครับที่มา งานมหกรรมนะครับเป็นมหกรรมควายงามควายใหญ่ของอำเภอโพไซครั้งที่2นะครับปีนี้
YouTube ช่องไหน YouTube
เลาะเป็นเลาะ channel ครับ เลาะเป็นเลาะ channel ผมเพิ่งเฮ็ดดอกได้ 4-5 เดือน ครับนี่ เลาะเป็นเลาะ channel
ดีตัวละสร้างสีสันเนาะเฮาเนาะ
ครับแมนครับ
โปรโมทซอยกัน
ไปพาไปเบิ่งต่อพี่น้องนะครับนี่ อีกตัวหนึ่งมื้ออื่นก็อาจจะได้มาช่วงเช้าพี่น้อง นะครับแต่ว่ามื้อนี้พามาเบิ่ง บรรยากาศช่วง การนำควายเข้ามาก่อนนะครับพี่น้องนะครับ กระเต็นยังเหลือหลายนะครับเต็นยังเหลือหลายเพราะท่านแนะนำเข้ามาหลายนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นอีก คอกหนึ่งนะครับนี่มาฮอดแล้วนะครับนี่ เอามาประกวดแล้วครับ โอ้มาจากไหนครับเนี่ย
ตะการครับ
อ๋อมาจากตะการคอกใดนี่
ไอโอบอดี้ฟาร์ม
โอ้ บ่ท่านได้ไปแวะเยี่ยมยามถามข่าวกันเลยหลายอยู่บ่อควายอยู่ฟาร์ม
มีอยู่สี่ตัวครับ
บ่
ซื้อมาขายไป
ซื้อมาขายไป ตัวเนี้ยมาประกวดรุ่นไหน
รุ่นไม่เกิน130
ไม่เกิน130อ๋อไม่เกิน130เนาะนี่เนาะกลับมาสร้างสีสัน
ครับผม
ปีที่แล้วมาบ่
ปีที่แล้วไม่ได้มาครับ
ปีที่แล้วบ่ได้มา
มาแต่ของไอเซ็นทรัลบนแต่ก่อน
เอามาตัวเดียวบ่นี่
ครับเมื่อนี้มาแต่
เอาอยู่ใกล้ๆขึ้นได้มาแต่
อ๋อมาเอามาซอยครับ
เมื่อนี่ ผมมาสอย
มาซอย
<laughs> มวนสร้างสีสันเนาะ
ครับ แมนครับ
เอาขอบคุณหลายๆเป็นกำลังใจเด้อเป็นกำลังใจนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจังสิมาเบิ่งอีกนะครับตัวใดเป็นตัวใด นะครับ บรรยากาศกะ มวนดีนะครับพี่น้องผู้ใดเคยไปงานประกวด งัวประกวดควายก็จะเป็นแนวนี้มาแรงก็สิส่วนมากก็สิมี งานเลี้ยงนะครับ เจ้าของฟาร์มแน่นะครับผู้ที่มาร่วมงานผู้ที่ลงทะเบียนนั่นแหละเนาะนะครับส่วนมากก็จะเป็นแนวนี้นะครับมาแรงนี่ก็จะเป็นงานเลี้ยง มื้ออื่นก็จะเป็นการประกวดนะครับก็คือมื้อนี้ก็เป็นการร่วม นะครับเป็นการร่วมควาย เป็นหลายๆฟาร์มนะครับมาจากทั้งไก่ก็ หลายเลยนะครับประจวบก็มีนะครับนี่เด้มาได้ใสนี่นะครับนี่ มาได้ใส เอามาประกวดคือกันนะครับนี่จากไสนอ กัปตันฟาร์มลืออำนาจนะครับนี่ กัปตันฟาร์มนะครับ มาสองตัวสวัสดีครับ ทีมงานกัปตันฟาร์ม เอามาจากตัว
เอามาสองครับ
มาสองตัวมาประกวดบ่หรือยังไง
แม่นเขาเอามาประกวด
อ๋อมาประกวดแมันบ่รุ่นไหนแน่
รุ่นฟันน้ำนมครับกับ ฟันแท้หนึ่งคู่ครับ
รุ่นฟันน้ำนมกับฟันแท้หนึ่งคู่นะครับนี่ โอ้ลูกตัวไหนแน่
ตัวนี้เป็นลูกพันล้านครับ ลูกพันล้าน
ลูกพันล้านเลยใช่ไหม
ครับพันล้าน
อายุ
22 เดือนครับ
22 เดือนตัวนี้ก็มาประกวด
มาประกวด
อ้าวอีกตัวหนึ่ง <laughs> ตัวนี้
เป็นลูกปังแปดริ้วครับ
โอ้อายุ
24 เดือนครับ
24 เดือน ควายนี่24 เดือนนี่ ผสมได้หรือยัง
ได้แล้วครับตัวนี้
ได้แล้วใช่ไหม ตัวนี้ผสมได้แล้ว
ครับ
ตอนนี้รีดน้ำเชื้อด้วยไหม
ตัวนี้ยังครับ
ยังรับผสมจริง
รับผสมจริง
ที่ฟาร์ม
ที่ฟาร์ม
อยู่ที่
เรืออำนาจครับ
ลืออำนาจ ค่าผสมเท่าไหร่
ตัวนี้ 3,000 ครับ
3,000 3,000 จนติดแหละเนาะ
ครับ
3,000 รับประกันจนติดเบอร์โทร
095
095
804
804
1764 ครับ
ครับนี่คือเบอร์โทรของกัปตันฟาร์มลืออำนาจพี่น้องนะครับแล้วก็มาประกวดน้ำเนาะเอาเป็นกำลังใจเด้อเดี๋ยวมืออื่นสิเข้ามาเบิ่งผลงานอีก
ครับผม
นะครับขอบคุณมากๆนะครับนี่ นะครับก็มาจากลืออำนาจอำนาจเจริญนะครับ ก็เดินทางส่วนมากใกล้ๆกับสิเข้ามามือนี้กันเบิดนั่นแหละพี่น้องนะครับมาพบปะสังสรรค์นะครับพูดคุยกันใน บรรดาพี่น้องที่ พัฒนาควายนะครับเป็นควายใหญ่เป็นควายงามนะครับ ที่นำมาร่วมงาน ประกวด ควายงามควายใหญ่ของอำเภอโพไซนะครับครั้งที่2นะครับ23ก็คือมือนี้มือโฮมนะครับ24มืออื่น มือประกวดนะครับ ใส่ละมา จริงๆควายมาหลายแล้วเด้บ่ท่านเอาลงรถก็มีเพิ่งมาฮอดนะครับพี่น้องยังอยู่ในรถอยู่ก็มีนะครับนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ แต่ก็น่าจะเดินทางมาฮอด ค่ำๆ ก็น่าจะหลายนะครับ ว่าเต็นหลายแห้งทั้งอุบลบ้านเฮาว่าจะเอามาแต่มืออื่น แต่เศร้าก็มีนะครับที่คุยกันนะครับเนี่ย นี่ โอ้งามเนาะใหญ่เนาะเขานั่น เขาใหญ่แห้งนะครับพี่น้อง มันเป็นเพลงลิขสิทธิ์พี่น้องเดี๋ยวเอาคลิปนี้นะครับทิ้งท้ายละกันนะครับเดี๋ยวจังพอกันคลิปใหม่นะครับขอบคุณหลายๆนะครับสวัสดีครับ